ทองดีเจอนักเลงแล้ว เจอเจ้าถิ่นแล้ว พอดีมาตัวเดียวนะครับ ทองดีจะไฟนะครับ 2 ต่อ 1 นะครับ นักเลงต่างถิ่นนะนี่ นู่นครับ สองตัวนู่น เจ้าถิ่น นี่ เป็นไง เฮ้ย เป็นไง ต่างถิ่นนะนี่ อันนั้นบ้านเขา นี่ห้าวครับ ห้าวครับ ตัวเดียวครับ เก๋าครับ ทองดี นู่นสองตัวอยู่นู่น ไอ้ทองดีหมายไปเลย นี่ไง เยี่ยวใส่แม่งเลย ทองดีบอกไม่กลัวเว้ย เดี๋ยวครับ ทองดีเด็กบ้านอื่นนะครับ ไปเจอเจ้าถิ่นสองตัวครับ นู่น ไกลๆ นู่นนะครับ เห็นไหม ครับ ทองดีเตรียมไฟแล้ว 2-1 ไม่กลัวครับ ถ้าจะไฟ ไม่เคยกลัวอยู่แล้วครับ ทองดี ไปเลย ไปดิ ไปเลย ไปดิ ไปเลย ไปแม่งเลย ไป ไป เฮ้ย ไป ไป